ที่นี่คือสถานีรถไฟนครราชสีมานะคะ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ 18:40 น.นะคะ ก็จะเห็นหัวรถจักรสีฟ้าๆเป็นหัวรถจักรโดเรมอนนะคะ เป็นรถบรรทุก สินค้าค่ะ และตอนนี้ก็กำลังมี รถไฟที่เข้ามานะคะ จอดแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ขบวนรถที่อยู่ในชานชาลาที่3ขบวนรถท้องถิ่น
ขบวนรถท้องถิ่น 426 นะคะ
ที่ 426มาส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีราชธานีปลายทางสถานีนคร
ไปแล้ว 426 ตอนนี้ขบวนรถจักรนะคะรถเรมอนกำลังจะออกจากสถานีรถไฟนครราชสีมาแล้ว รถจักร TPI เป็นขบวนที่ค่อนข้างจะยาวทีเดียว ไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางของรถจะไปที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นบรรทุก เป็นปุ๋ยเคมีภัณฑ์นะคะ หัวน่าจะไปใกล้ๆสถานีชุมทางจีระ ท้ายยังอยู่ที่ นครราชสีมา เรียบร้อย สุดท้ายแล้วค่ะ